สวัสดีครับ วันนี้พ่อแกได้ คุยกับคุณเจมส์ทนาย เขาบอกว่าวันนี้ ต้อง จ่ายเงิน300,000ให้กับศาล ศาลไม่รับคำอุทธรณ์ เราไม่รู้ทำอะไรแล้ว
พวกมึงพอใจยัง กูไม่เหลือเหี้ยอะไรแล้วไอ้สัตว์ ตึกนี้กูก็ต้องออกแล้ว บ้านกูก็ไม่เหลือแล้ว เป็นเหี้ยอะไรกันวะ ให้กูอยู่ดีไม่ได้หรือไง พอใจป่ะ เงินจะแดกไม่มีเลยพวกเหี้ย หลอกได้หลอกไปสัตว์มึงหลอกได้ไม่หมดหรอก มึงจำไว้นะวันนี้กูตกอับชาติหน้ามึงจะยิ่งกว่าพวกกู พวกกูอยู่ดีของพวกกูเอง มึงอยากแดกที่อะไรพวกกูให้แดก อยากได้ที่อะไรก็ได้ อยู่ดีไม่ชอบเหรอวะ มาหลอกพ่อกูอะ แล้วเป็นไง นอนอยู่ดีเหี้ยโทรมา มันต้องจ่ายนะ300,000น่ะ นะคดีก็จบแค่นี้แหละ คือมึงพูดง่ายเนาะ แม่ไม่ใช่บ้านมึงนี่ ถามว่ามันมีทางออกอะไรป่ะ มึงบอกว่าทางออกคือเงินอีเหี้ย เหี้ยใจพวกมึงทำด้วยอะไรวะ เออพวกกูต่างชาติแต่ใจกูอะก็ไทยนะเว้ยกูเรียนอยู่นี่กูมีเพื่อนอยู่นี่กูมีคนรักอยู่นี่ มึงพอใจปะล่ะ หรือต้องเห็นพวกกูจนตกอับขอทานแบมือขอตังค์พวกมึงอยู่ข้างถนนใช่ปะวะ กูบอกเลย กูเสียใจเหี้ยรักเมืองไทยซะเปล่ากูไม่ได้รวมทุกคนนะเว้ย แต่เหี้ยถึงพวกกูจะต่างชาติอ่ะ พวกกูก็แดกข้าวเมืองไทยนะเว้ยพวกกูไม่ได้กระแดกกินขนมปังทุกวัน เสื้อผ้ากูก็ใช้มือสองของเมืองไทยนะเว้ย เนี่ยตัดผมกูก็ตัดร้านเมืองไทยกูภูมิใจด้วยซ้ำฝีมือเขาอะ การเจาะการอะไรเขากูก็เฮ้ยเหี้ยกูภูมิใจอะ นี่กูบอกเพื่อนกูบอกพี่น้องกูที่นู่นนะเว้ยว่ากูไม่อยากกลับอะกูอยากอยู่นี่ ถึงกูจะเจ็บเพราะเมืองไทยมาเยอะนะเว้ยแต่กูก็ไม่เคยว่าไม่รักนะเว้ย โอเคยัง ไอ้เหี้ยวันนี้กูไม่ได้ตั้งใจมาพูดไม่พอนะเว้ย แต่มึงเข้าใจกูปะ เหี้ยแม่ บ้านกูอ่ะ กูอยู่มาตั้งแต่เด็กเลยนะเว้ย มึงจะเอาไปจากกูจริงๆเหรอ มึงจะให้พวกทุจริตมาอยู่บ้านกูเหรอ บ้านกูอยู่ตั้งแต่เด็กๆเลยนะเว้ย กูอยู่ตั้งแต่กูพูดไทยไม่ได้มึง จนตอนเนี้ยกูทำได้ทุกอย่างแล้วอะ กูอยู่ แต่ครอบครัวกูมีความสุขตั้งแต่กูเดินไม่ได้อะ จนตอนนี้กูเดินได้แล้วกูพูดได้แล้ว กูเขียนได้อ่านได้ด้วย แต่กูต้องสูญเสียมันไปอะ ห้องนอนของกูอะที่กูเคยนอนอะ ที่กูเคยนอนมา10 กว่าปีอะ ตอนนี้กูไม่รู้ว่ากูต้องให้ใครไปนอนอะ ไอ้เหี้ยมึงเข้าใจป่ะเขาทุจริตพวกกูอะ พวกกูต้องชนะไม่ใช่เหรอวะ ทำไมต้องแลกด้วยเงินด้วยวะ เฮ้ยที่ทำคลิปเนี่ยไม่ได้อยากดังหรือว่าอยากได้ตังค์อะไรนะเว้ย คืออยากให้รู้เว้ย คือบ้านกูอะ ไอ้เหี้ยช่วยพวกกูนะเหอะกูไม่เหลืออะไรแล้วจริง ฝากคลิปนี้ไว้นะเว้ย มันคือบ้านกู